อย่างนี้ละกันปูครับเพื่อความสบายใจ
ค่ะ
เราอยากให้ปูเล่าสั้นๆว่าเรื่องราวมันเกิดอะไรขึ้นทำไมเธอถึงต้องไปเอาเงินคนอื่นมาติดหนี้ติดสิน แล้วก็ไม่มีปัญญาไปคืนเขา
ปูไม่ได้เอาเงินเขามานะคะ เขาเป็นฝ่ายที่อยากให้ปูเอามาปล่อยกู้ เพราะว่างานเขาค่อนข้างน้อยอะค่ะ
อืม
แล้วก็เขาก็อยากมีรายได้เลี้ยงดูพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นการช่วยเหลือกัน เพราะว่า น้องเขาบอกว่าร้านแว่นน่ะโกงเขาเขาไม่ได้ดอกเบี้ยมาหลายเดือนแล้ว ก็ถ้าพี่ปูมีอะไรที่ทำให้เขามีรายได้เพิ่มขึ้นก็ก็ก็ช่วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือกัน ปูก็เอาเงินเขามาปล่อยดอกให้ โดยที่เขาไม่ไม่ได้สนใจว่าปูจะเอาไปทำธุรกิจปล่อยดอกอะไร เขาสนใจแค่ว่าปูรับดอกมาให้เขาเราเคลียร์กันสองคน แล้วเขาก็ขอ เช็คพี่ปูค้ำประกันเพื่อความสบายใจ ปูก็ให้เขานะคะ คือเขาจะเขียนแชทไลน์มาบอกว่าพี่ปูเซ็นเช็คยอดเท่านี้เท่านี้เท่านี้นะคะ คือตอนแรกเขาปล่อยดอกสามเดือนก่อน ตุลาพฤศจิพฤศจิกาธันวา แล้วก็คืนมกราปล่อยทุกสามเดือน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็บอกว่าหลังจากมกราแล้วก็จะปล่อยอีกสามเดือนอีก แต่เขามาเปลี่ยนเป็นบอกว่าพี่ปูเดี๋ยว ตัวเขาเนี่ย จำเป็นอาจจะต้องใช้เงินบางส่วนนะ เราปล่อยเป็นเดือนเดือนไปแล้วกันอะไรเงี้ย แต่ปูบอกเพื่อนไปแล้วว่าปล่อยทุกสามเดือนใช่ไหมคะ เพื่อนก็หมุนธุรกิจมาคืนไม่ทัน แต่คืนเงินก้อนไม่ทันในระหว่างนั้นก็ส่งทั้งต้นทั้งดอกนะคะ ก็ส่งมาเรื่อยๆค่ะ
แต่ข่าวที่ออกมาจากฝั่งกโนน เขาว่าปูตั้งใจจะโกงแล้วเขาก็เมากันทั่วบ้านทั่วเมืองเธอเป็นซุปตาเธอเป็นดารานะคะสิ่งที่เกิดขึ้นกับเธอเดียนไม่ได้บอกว่าเดียนต้องการให้เธอแก้ตัวปูรู้สึกยังไงกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับปูตอนนี้คะหนู
หนูเสียใจมากค่ะ เพราะว่า หนู หนูไม่ได้โกงเขาอ่ะ คือเขาเขาขออะไรหนูก็ให้หมด
อืม
ขอให้หนูเซ็นเช็ค หนูก็เซ็นให้
อืม
ขอให้เอาใบสัญญาเงินกู้ กระดาษเปล่ายังไม่ได้เขียนอะไรเลยนะคะ เออเขาให้หนูเซ็นแล้วก็บอกว่าพี่ปูพี่ปูเซ็นมาอย่างเดียวนะ เดี๋ยวลูกหมีอ่ะไปเขียน หนูมีแชทไลน์วันที่สองมีนา เขาบอกว่าให้หนูเซ็นอย่างเดียว แล้วก็เขาเอากลับไปเขียน แล้วเขาส่งคืนหนูมาวันที่ สิบแปดมีนา
แปดมีนา
เดียนถามตรงนี้ไม่ขัดได้ไหมคะ
ค่ะ
หนูไม่คิดเลยเหรอคะว่าไอ้สัญญาเงินกู้ที่ไม่เขียนอะไรมาเลยเธอยังกล้าเซ็นเข้าไปได้ยังไงอะปู
ก็หนูไว้ใจเขาไงคะหนูไว้ใจเขา เพราะว่าเรากินเราเที่ยวกัน เอ่อตลอด แล้วก็ หนูเป็นพี่อายุเยอะสุดหนูก็เลี้ยงน้องๆหนูเลี้ยงน้องๆหนูแบบ
อืม
เอาสามีหนูก็เลี้ยงเลี้ยงดูหนูดีให้เงินหนูหนูเลี้ยงทุกคนเขาบอกว่าหนูใช้เงินวันละสองสามหมื่น
อืม
บางทีแบบสี่ห้าหมื่นอันนี้เรื่องจริงเพราะว่าอาหารในทองหล่อมันก็แพงอยู่แล้วแล้วเครื่องดื่มทุกอย่างหนูก็เอาไปวงดนตรีหนูก็เอาไปอันนี้หนูยอมรับแต่แต่เป็นเพราะว่ามันเป็นน้ำใจของหนู แล้วก็เขาบอกว่าหนูอะ ไปเลี้ยงผู้ชายคือบางทีอะเพื่อนเลี้ยง เลี้ยงเราใช่ไหมคะเราก็ต้องมีน้ำใจวันนี้เขาเลี้ยงเราอาทิตย์หน้าเราเลี้ยงเขาแต่ตัวเขาเองอะที่ไป ทานกันเขาไม่เคยออก สักมื้อหนึ่ง
เป็นดาราเป็นอดีตนางงาม
ค่ะ
เป็นภรรยา
ค่ะ
แล้วก็เป็นแม่ของลูก
ค่ะ
มันไม่น่าจะต้องมาเดือดร้อนเดือดร้อนอะไรเลย ไปหัดทำธุรกงธุรกิจอะไรพันอย่างเงี้ย เพื่ออะไรและพี่หานรู้เรื่องหรือเปล่า
คือพี่หานไม่ไม่รู้เรื่องเลยค่ะ
แล้วเธอออกไปทำธุรกิจเนี่ยเธอมีความรู้เชิงธุรกิจถึงได้ถูกคนนู้นโกงคนนี้โกงคืออะไรอะปู
หนูไม่มีความรู้เลยค่ะคือที่ทำธุรกิจกระเป๋านาฬิกา เครื่องสำอางคอลลาเจนเนี่ยหนูไม่ได้มีความรู้ใดๆแค่หนูมีเงินทุนให้เพื่อนแล้วเพื่อนไปทำก็ส่งดอกมาหนูก็ส่งดอกต่อไป ให้กับลูกหมีแล้วก็คนอื่นๆค่ะพี่หานก็ไม่ไม่ได้รู้เรื่อง
เอาละค่ะถ้าพี่หานไม่รู้เรื่องเรียนเรียนถามคุณปูนิดหนึ่งถ้าวันนี้ปีหนี้มีสินจำนวนหนึ่งก้อนหนึ่งขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
สร้างความเสียหายไปถึงสามีและก็ครอบครัวเรียนต้องถามแล้วล่ะค่ะ ปูจะทำยังไงต่อคะหนี้ก้อนนี้จะให้สามีช่วยไหมเพราะเขาก็บอกว่าโอ๊ยผัวก็รวยจะตายนามสกุลก็ใหญ่โตทำไมไม่เอาเงินผัวมาจ่ายแล้วแค่นี้ก็จบ สังคมพูดแบบนี้ปู จะตอบยังไงคะ
คือพี่หานเขารักหนูมากเขาช่วยหนูทุกอย่างเขายินดี support หนูทุกอย่างแต่ว่าอันนี้เป็นสิ่งที่หนู ก่อเรื่องขึ้นมาเองหนูก็อยากจะรับผิดชอบเอง แล้วหนูก็แบบอยากขอโทษพี่หาน หนูก็ขอโทษขอโทษตระกูลหิมะทองคำมาเพราะว่าหนูอ่ะ หนูเป็นแค่สะใภ้แล้วก็หนูก็ทำชื่อเสียงตระกูลหิมะทองคำเสื่อมเสียเพราะหนู
อืม
แล้วก็ลูกๆส่งผลกระทบถึงลูกๆด้วยคือลูกก็ไม่กล้าไปโรงเรียน หนูก็เพิ่งทราบจากอาจารย์ประจำชั้นว่า ลูกไปโรงเรียนทุกวัน แต่ลูกไม่เข้าเรียนแล้วลูกหนูไปอยู่ที่ไหน
อืม ค่ะ
อันนี้คนเล็กนะคะ ส่วนคนโตก็ อยู่หอไม่ยอมออกจากหอไม่ไปมหาวิทยาลัย ส่วนลูกสาวกำลังจะเข้าจุฬา เพื่อนก็แท็กมาด่าคนแบบแท็กมาด่าว่า แม่โกงเงินอ่ะแม่แม่จ่ายหนี้เขาแล้วยัง
อืม
ซึ่งทุกคนแบบเขาไม่ได้รู้ความจริงอ่ะว่าความจริงมันมันเป็นยังไงอ่ะ
อืม
แล้วพี่หานเขาช่วยเหลือหนูทุกอย่างเขา หนูจะทำธุรกิจร้อยล้านเขาก็หาเงินให้หนู จนหนูมาโดนโกงอีกคือพี่หานยื่นกู้แบงค์ไปแล้วร้อยล้านให้หนูรอรอแบงค์อนุมัติ
อืม
แต่ทีนี้หนูก็ไม่รอหนูใจร้อน หนูก็ไปหา หนูก็ไปหาในทุนเพื่อที่จะเอาที่ดินมาทำขายฝากแล้วหนูก็จะก่อสร้างสี่เดือนใช่ไหมคะ แล้ว ระยะเวลาถ้าเกิดแบงก์อนุมัติปุ๊บเนี่ยหนูก็จะเอาเงินเนี่ยไปไถ่ที่ดินคืนคือพี่หานเขาก็ทำให้หนูทุกอย่างหนูอยากจะทำธุรกิจอะไรเขาก็ support หนูทุกอย่าง
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งก็ประเด็นที่กำลังจะเกิดปัญหาส่วนตัวของหนูอีก
อันนี้เป็น อันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งมันประดังเข้ามาพร้อมกันค่ะในคดีพี่ลูกหมีก็เมษาในเรื่องที่ดินหนูก็เมษาประดังเข้ามาพร้อมพร้อมกัน
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะปู่ค่ะเช็ดน้ำตาก่อนเรียนต้องเรียนถามคุณหานค่ะในวันที่คุณหานมาออกข่าวกับคุณปู เรียนว่าสังคมไม่ค่อยปลื้มทัวร์ลงคุณหานเยอะมากเรียนก็ไม่แน่ใจนะคะ พิธีกรรูปหล่อนักการเมืองที่เป็นความหวังของคนจำนวนไม่น้อยแล้วก็ยืนหยัดอยู่ได้ตั้งนานพูดจาแบบนั้นสังคมไม่ happy อ่ะหานรู้สึกยังไงวันนั้นทำไมถึงได้ต้องเหมือน ไฟขึ้นไฟลุกอย่างนั้น
ครับก็ <coughs> ก็ต้องขอโทษด้วยครับอาจารย์เพราะว่า <coughs> วันนั้นมัน อารมณ์มันเข้าไปถึง ลูกทั้งสามคน
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นพอมันมีผลกระทบกับลูกเนี่ยมันก็ก็อย่างว่าเราเป็นพ่อแม่เราก็ต้องรักลูกนะครับ
ครับ
ก็พอพอส่งผลกระทบถึงลูกเนี่ยผมผมก็เลยเหมือนกับ สติแตกไปเลย
ปูอยากให้เรื่องมันจบแบบไหนคะมีอะไรอยากจะพูดอะไรกับเขาไหมคะพูดแบบในฐานะที่วันที่เราเคยเป็นเพื่อนกันเรายังไม่ได้ฟ้องยังไม่ได้โกรธยังไม่ได้ออกมาประจานหรือทำให้ใครเสียหายเราตัดเรื่องนี้ออกไปให้หมดเลยเอาเป็นว่าวันนี้ปูยังรวบรวมความเป็นเพื่อนที่มีอยู่ ปูอยากพูดอะไรคะ
คือหนูหนูรักทั้งน้องลูกหมีทั้งน้องลิลลี่นะคะเพราะว่าเราเรากินเที่ยวด้วยกันตลอดแล้วเราก็มีกลุ่มเพื่อนที่ปาร์ตี้ เราแบบมีความสุขสนุกสนานเราไปต่างจังหวัดเราไปทำบุญด้วยกัน หนูก็ ไม่ทราบว่าทำไมเหตุการณ์มันมันถึงเป็นแบบนี้มาได้หนูคิดว่าน้องสองคนเนี่ยเป็นคนดี แต่หนูไม่เข้าใจว่าเขาอาจจะโดนใครยุหรือเปล่าที่ที่ทำให้ต้องแบบมาออกรายการประจานหนูคือลึกๆแล้วอ่ะ หนูคิดว่า จิตใจเขาโอเคอ่ะเพราะว่าน้องลิลลี่เนี่ยก่อนที่เขาไป ไปกับน้องลูกหมีใช่ไหมคะสองวันเนี่ยเขายังเที่ยวกับหนูอยู่เลยคืนนั้นน่ะไปเที่ยวด้วยกันสี่ที่ค่ะก็ไปร้านอาหารจีนแล้วก็มาทองหล่อสองร้านแล้วก็ไปหลังสวนร้านหนึ่งหนูไปเที่ยวกับน้องค่ะแต่พออีกสองวันเขาไปกับพี่ลูกหมีเขาบอกว่า พี่ปูหนูขอเอ่อ แสนเจ็ดนะคะอะไรอย่างเงี้ย หนูบอกว่าแล้วถ้าให้น้องลิลลี่น้องลิลลี่จะไปออกจะไปกับพี่ลูกหมีไหมเขาบอกว่าหนูต้องไปเพราะว่าถ้าหนูไม่ไปเนี่ยหนูเป็นหมาเพราะว่าหนูรับปากกับ พี่ลูกหมีไว้แล้ว
ไปไหน
ไปวันเอ่อวันที่ยี่สิบไป รับทราบ
โรงพักทองหล่อ
โรงพักสนทองหล่อค่ะวันที่ยี่สิบ เขาบอกเขารับปากกับพี่ลูกหมีไว้แล้วแต่ว่าในส่วนของเรื่องที่พี่ปูโดนโดนโดนคนมาหลอกห้าแสนเนี่ย น้องลิลลี่ก็จะมาเป็นพยานให้พี่ปู
และเรื่องของการเจรจากันที่สน.ทองหล่อวันนั้น
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างเล่าให้เราฟังสิ
จริงๆวันนั้นน่ะเรื่องมันเป็นเป็นไปในทางที่ดีนะคะ
ค่ะ
เอ่อ น้องเอ่อพี่ลูกหมีเนี่ยเขาก็โอเคที่มูลหนี้ล้านสี่วันนั้นเนี่ยมีเจ้าหน้าที่ไกล่เกลี่ยอยู่สี่ท่านค่ะแล้วก็มีท่านรองผู้ผู้กำกับแล้วก็มีร้อยเวร แล้วก็มี
ตกลงกันแล้วที่ล้านสี่
พี่ลูกหมี ใช่ค่ะพี่ลูกหมีกับทนายแล้วก็พี่ปูกับทนายกับพี่หาด แล้วทีนี้พี่ลูกหมียอมรับที่ล้านสี่แล้วก็พี่ปูก็ถามว่าพี่ลูกหมีแล้วที่พี่ลูกหมีเดินสายออกรายการว่าพี่ปูเนี่ยพี่ลูกหมีจะจะชดเชยให้พี่ปูยังไงเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะตระเวนสายออกรายการทุกรายการที่ว่าพี่ปูจะขอโทษ พี่ปูพี่หานแล้วก็วันนั้นเขาก็ขอโทษพี่ปูพี่หานค่ะ แล้วก็ถ้าเกิด ตระเวนสายออกรายการจบใช่ไหมคะปูก็จะจ่ายให้เขาล้านสี่แล้วทีนี้ อยู่ๆ ทนายเดชาก็เข้ามา วุ่นวายบอกว่า ใครบอกผมจะเอาล้านสี่ผมไม่เอาผมจะเอาที่สองล้าน ไปยืนไปตั้งต้นที่สองล้านใหม่ทั้งๆที่วันนั้นน่ะเรื่องราวมันกำลังจะไปจะไปได้ดีอยู่แล้วอะค่ะ